สวัสดีครับ วันนี้ Teerek Channel นะครับ เราจะพามาเก็บเห็ดโคนกันนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เราได้เห็ดโคนนะครับ ออกเยอะอยู่นะครับ แต่มาปีนี้ดูเหมือนจะแห้งแล้งกว่าปีที่แล้วนะครับ เห็ดยังไม่ออกเลยนะครับ ฝนตกหลายรอบแล้ว ปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็ดก็เลยเห็ดข้าวตอกนะครับ ออกเต็มเลย จากตรงนี้ถึงนู่นเลยครับ ยาวไปถึงนู่นเลย เห็ดข้าวตอกเยอะมาก ปีนี้ไม่มีเลยสักดอก โอ้นะครับ เดินมาทางริมรั้วเนี่ย มัลเบอรี่นะครับ ออกลูก กำลังเขียวๆเลยครับ เป็นของข้างบ้านนะครับ แต่เขาบอกใครอยากกินก็มาเก็บเอาเลยนะครับ เจ้าของใจดีนะครับ ก็ปลูกไว้ริมรั้วนะครับ เยอะมากนะครับ ตอนนี้ ก็ได้มา 4-5 ดอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยดอกต่อไปผมเห็นแล้วนะครับ ตรงปวกใหญ่ๆนี่ครับปวก จอมปลวก นี่ไงครับผมเห็นแล้วแต่มัน ดูเหมือนว่า จะโดนแมลง เนี่ยโดนกิ้งกือกินไปมั่งแล้วนะครับ โอ้กือหลายตัวเลย กำลัง จะกิน เห็ดโคน เรามาแย่งกิ้งกือกันครับ ไปไปไป มีอยู่ดอกเดียวเนี่ย
เยอะไหม
ดอกเดียวเนี่ย
ลองเอาค่อยๆเอาหนีอะมันหนีอะ อีมันหนีอะ
มดกัดมดกัด ครับเราเจออีกที่หนึ่งแล้วนะครับ